การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 11 สุราษฎร์ธานี ดำเนินการตามแนวทางของศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย โดยมีแนวทางการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ตามแนวทาง 6 ป มีการอบรม การพัฒนาหน่วยงาน สู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 โดยเจ้าหน้าที่ทุกคนร่วมกันประมวล ปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 11 สุราษฎร์ธานี นำโดยนางสาวจิราพรเพชรรักษ์ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกันประกาศอัตลักษณ์องค์กรคุณธรรม ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 คือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง ซื่อสัตย์ หน่วยงานไม่พบข้อร้องเรียนด้านการทุจริต ไม่พบข้อบกพร่องเกี่ยวกับการรักษาความเป็นกลาง ความลับของลูกค้าจากการตรวจติดตาม รับผิดชอบ มีผลการวิเคราะห์ทันเวลา ผู้รับบริการมีความพึงพอใจ แผนปฏิบัติการสำเร็จตามเป้าหมาย ตัวอย่างการดำเนินงานด้านต่างๆ อาทิ งานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข งานด้านชันสูตร
เพื่อสุขภาพที่ดีวันนี้ ของคนไทย และพวกเราร่วมกันสร้างสรรค์ เพื่อสังคมไทย
พอเพียง มีกระบวนการบริหารทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และส่งต่อพฤติกรรมการทำความดี การเป็นแบบอย่างการประสบความสำเร็จ หน่วยงานได้จัดเวทีการประกาศ ชื่นชมคนดีคนเก่ง
ร่วมศึกษาตรวจตราระวังภัย ร่วมวิจัยด้วยมาตรฐานสากล กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งนี้ มีอะไรหลากหลายที่ได้ทดสอบวิจัย ช่วยกันคิดค้นชุดทดสอบมากมาย เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ไม่ว่าเรื่องอาหารสาร พิษที่ไม่ดี สิ่งใดเจือสีหรือโรคภัย ตรวจดูให้พบหากเสพแล้วอันตราย ใช้ยาถูกไหม วิธีหลากหลายช่วยป้องกัน
จากผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม มีคะแนนความพึงพอใจของผู้รับบริการมากกว่าร้อยละ 90 อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2565 คะแนนการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมได้ร้อยละ 100 ในปี 2564 ได้รับประกาศเกียรติคุณ องค์กรและบุคลากรที่ปฏิบัติงานยาเสพติดดีเด่น ปี 2565 จากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้การดำเนินงานองค์กรคุณธรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จึงมีการส่งเสริมกิจกรรมด้านจริยธรรมต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ อาทิ การตระหนักในบทบาทหน้าที่พลเมืองที่ดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การสร้างบรรยากาศให้เกิดความเสียสละ ความสามัคคี เพื่อให้องค์กรคุณธรรมต้นแบบมีความยั่งยืนตลอดไป